อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ INZEUS เรานะครับ จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกล้อง robot ตัวนี้กันนะครับ โดยเรามาดูก่อนครับว่าตัวกล้องนี้มันมีอะไรบ้าง โดยจากตัวนี้เป็นหน้าเลนส์มันนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ มันจะมีตรงตรงปุ่มวงกลมนะครับ จะเป็นปุ่มรีเซ็ต แล้วก็ช่องไฟเข้า Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ช่องแลนสามารถต่อแลนก็ได้ แต่ว่ากล้องตัวนี้สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงใต้กล้องจะเป็นช่องใส่ memory card ทีนี้เราจะมาเริ่มติดตั้งนะครับ โดยเริ่มจากเอาสาย ยู เอส บี นะครับ ที่มีอยู่ในกล้อง เสียบเข้าไปข้างหลัง ตรงนี้ แล้วก็สร้าง ยู เอส บี เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ แล้วก็เสียบปลั๊กปกติครับ ทีนี้สังเกตไฟเข้าได้จากไฟสถานะอยู่ใต้เลนส์นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันที่กล้องนะครับ ดูที่แอปนะครับ โดยที่จากหน้าแอปของเรานะครับ เปิดไปที่แอป Smart Life นะครับ เป็นรูปบ้านสีฟ้า เมื่อเปิดเข้ามาแล้วเราจะทำการแอดกล้องตัวนี้เข้ามาในบ้านเรานะครับ ให้แตะไปที่รูปบวกด้านบนขวา จากนั้นที่ด้านซ้ายให้เลื่อนไปดูส่วนที่เป็นกล้อง smart นะครับ เราแตะเข้าไป จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนกล้อง smart ครับครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วตัวแอปจะบอกให้เราทำการรีเซ็ตตัวกล้องก่อนนะครับ ตัววิธีการรีเซ็ตนะครับทำได้อย่างนี้เลย ก็คือมาที่ตัวกล้องครับ ตัวที่ตัวกล้องครับด้านหลังมันจะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ ซึ่งจะเป็นเป็นปุ่มเล็กๆอยู่ ให้เรานำเข็มจิ้มซิมนะครับ ซึ่งมีแถมให้ในกล่องแล้ว กดเข้าไปที่กล้องนะครับ ประมาณ ห้า วินาทีมันจะมีเสียงตึ้งๆๆนะครับ เพื่อบอกว่าตัวกล้องกำลังรีเซ็ตแล้วนะครับ แล้วรอสักพักหนึ่งมันจะเป็นไฟสีแดงกระพริบโอเคครับ เมื่อไฟสีแดงกระพริบแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่โทรศัพท์อีกรอบ แล้วมาดูนะครับ หลังจากเรารีเซ็ตเรียบร้อยแล้วให้เราแตะติ๊กถูกว่ากล้องรีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกด next ครับเมื่อกด next นะครับ ทีนี้จะให้เราใส่ข้อมูล Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อครับ ก็คือเลือก Wi-Fi เราติดที่เราต่อแล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อย จากนั้นกดถัดไปครับ เมื่อกดถัดไปเรียบร้อยแล้วครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้า คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code นี้เราจะให้เราเอาไปสแกนกับกล้องเพื่อทำการต่อ Wi-Fi นะครับ โดยห่างกันประมาณ สิบ เซนถึง สิบห้า เซน พอกล้องดังตึ้งๆๆแล้วไฟจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินกระพริบช้าๆ แล้วให้เรากดปุ่มสีน้ำเงินเลยครับว่า I heard a prompt จากนั้นก็รออย่างเดียวครับ นี่ครับ สังเกตได้จากไฟ พอกระพริบเร็วขึ้นนี่หมายความว่ากำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ครับ กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ add เข้ากับแอป เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ว่าเป็นชื่ออะไร ว่าเป็น คาเมราเฉยๆ แล้วกดบันทึก เราสามารถเลือกใส่ห้องได้ แล้วกดเสร็จสมบูรณ์ นี่ครับ ที่กล้องหมุนนี่คือกล้องกำลัง calibrate ตัวเองนะครับ หลังจากเรา add เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ทีนี้สามารถสั่งหมุนได้ เรียบร้อยครับ กล้องพร้อมใช้งาน ขอบคุณครับ